เอาละครับผมก็เรียกได้ว่านับถอยหลังกันอีกไม่กี่วันแล้วนะครับผมกับ patch ครั้งใหญ่ของเกม Path of Gemling เอ้ย Exile นั่นเองนะครับผมตรงนี้กับ patch ที่มีชื่อว่า Dawn of the Hunt หรือรุ่งอรุณแห่งการล่านั่นเองนะฮะ โดย patch นี้นั้นจะมีรายละเอียดอะไรบ้าง เรามาติดตามดูกันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกเลย นั่นก็คืออาชีพใหม่ ซึ่งอาชีพใหม่นี้ก็คืออาชีพ Hunted นั่นเองนะครับผม เป็นอาชีพที่ใช้อาวุธเป็นอาวุธประจำกาย ซึ่ง skill อ่ะจะมีทั้งการปาหอก และใช้หอกทิ่มแทงแบบระยะประชิด แล้วก็ยังมี skill ที่แบบมี mobility ที่ดีด้วยนะ ในการเข้าออกต่อสู้เรียกได้ว่าอาชีพเนี่ยเข้าตีศัตรูแล้วก็ออกศัตรูได้ง่ายนั่นเอง แล้วยังมี mechanic ใหม่เพิ่มเข้ามาและนั่นก็คือโล่เหล็กนั่นเองนะครับผม ซึ่งความสามารถพิเศษของโล่เหล็กนี่ก็คือการ parry นั่นเองใช่ครับผมการ parry ใครที่เคยเล่นพวก Elden Ring มาหรือ Souls-like มาน่าจะคุ้นเคยครับผม ซึ่งเราสามารถใช้โล่ตัวเนี้ยสามารถ parry ด้วยโล่ได้นั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าอาชีพเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าจับตามองเลยก็ว่าได้นะ เอาล่ะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูคลาสรองของทั้งสองสายของ Hunted กันเลยดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะ อย่างแรกเลย อาชีพแรกคือ Ritualist หรือนักพิธีกรรมนั่นเอง โดย skill ของคลาสนี้นั่นเองนะจะมีข้อดีพิเศษ ผมว่าที่เห็นแล้วมันเยี่ยมมากเลยนะ นั่นคือคุณสามารถใส่แหวนเพิ่มได้อีกหนึ่งวง ลองคิดดูนะ คุณใส่เข็มขัด unique ที่มันเพิ่มประสิทธิภาพของไอตัวแหวนกับตัว amulet อะเออแล้วลองคิดดูดิ มันจะโหดขนาดไหน เออ แล้วก็ตัวอาชีพเนี่ยมันยังมี skill พิเศษและสำคัญอีกคือ skill ที่เพิ่มโบนัสแหวนแล้วก็สร้อยได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองโหเรียกว่าโบนัสซ้ำซ้อนเยอะมาก และที่ขาดไม่ได้เลยนะ คือ skill ที่เราสามารถนำความสามารถของ rare monster มาเป็นของเราได้นั่นเอง ใครที่เขาเรียกว่าไงอะใครที่เคยใส่ตัว Heavy Belt ที่มันแบบว่าเราฆ่าตัว rare monster แล้วได้ mod ของมันมา นั่นแหละความสามารถคล้ายกันเลย ซึ่งความสามารถเนี่ยมันจะใช้ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะฮะตรงนี้นะ อืม เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งคลาสที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะ เอาละครับผมเรามาดูอาชีพคลาสถัดไปเลยดีกว่า นั่นคืออาชีพที่มีชื่อว่า Amazon นั่นเองนะ มันจะเป็นอาชีพที่เรียกว่าเป็นนักล่าโดยที่แท้ทรูเลย โดยความสามารถของตัว Amazon นั่นเองเนี่ยจะสามารถเปิดจุดอ่อนของคู่ต่อสู้ และทำความเสียหายเพิ่มเติมได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็ยังมี skill ที่เรียกได้ว่าถ้าเราได้รับชาร์จ ชาร์จตรงนี้มันจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นการโจมตีท่านั้นแรงขึ้น มันแบบว่ามันรวมรวมการโจมตีปกติทำให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะ ตรงนี้สามารถดูรายละเอียดตามในคลิปได้เลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญแม้ว่าเราจะไม่ได้อัพ critical เลย แต่ว่าอาชีพ Amazon นี้มันจะมี skill ที่ช่วยทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการติด critical เมื่อเราโจมตีธรรมดานั่นเอง นั่นคือ skill นี้เลยนะ ตามในคลิปเลยนะครับผม และนี่ก็คือตัวอย่างคร่าวๆของอาชีพ Hunted แล้วก็คลาสรองทั้งสองคลาสของ Hunted นั่นเองนะครับผม รายละเอียดอื่นในข้อที่สองนั่นคือตัวคลาสรองนั่นเอง แน่นอนว่า Path of Exile นี้ได้มีการเพิ่มคลาสรองสามคลาสให้กับตัวอาชีพปกติเรียกได้ว่าตอนเนี้ยมันจะมีอยู่แค่สามอาชีพเท่านั้นเองนะที่จะมีได้คลาสรองสามคลาสนั่นก็คือหนึ่ง Warrior โดยจะได้รับคลาสที่มีชื่อว่า Smith of Kitava หรือเราจะเรียกกันสั้นๆว่า Kitava นั่นเองนะ ซึ่งอาชีพนี้จะเป็นการมุ่งเน้นในการสร้างและใช้ประโยชน์จากอาวุธที่มีพลังพิเศษให้มากที่สุด โดยอาชีพนี้จะมี skill ที่เรียกว่าเอาไว้เสริมพลังพิเศษของอาวุธในชั่วขณะนั่นเอง ในขณะที่เราต่อสู้อยู่นั้นนะ และยังใช้ความสามารถเนี่ยในการจัดการ monster ได้ด้วยนะเออเรียกว่าความสามารถของอาชีพนี้แปลกพอสมควรเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้เล่น POE หนึ่ง มานะครับผมสำหรับใครที่เคยเล่นมาแล้วเรียกว่าก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะอืมโดยอาชีพตัวคิทว่าเนี่ยจากในคลิปคุณจะเห็นว่าเอ้ยมันจะตีแบบมันจะตี option พิเศษลงในดาบจากนั้นอ่ะเอามาใช้ตี monster เลยนั่นเองนะเรียกว่าเป็นอาชีพที่แบบตีสดหดสดกันเลยทีเดียวนะตรงนี้นะเออก็สำหรับคลาสคิทว่านี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกคลาสที่น่าสนใจก็ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะลองเล่นนะก็ลองดูได้นะ ต่อมาคลาสที่สองของ Mercenary โดยคลาสเนี่ยจะมีชื่อที่มีเรียกว่า Tactician นั่นเองนะครับ โดยอาชีพนี้จะได้รับความสามารถพิเศษที่ชัดๆตามในคลิปนั่นคือการมี support ธนูยิงตามหลังมานั่นเองนะ เรียกว่าในอนาคตอาชีพเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะ เพราะว่าหาฝนตรงเนี้ยถ้าเราสามารถทำ build ที่ทำให้ไอ้ตรงหาฝน support ธนูตรงเนี้ยสามารถทำให้มันแรงได้โอ้โหบอกเลยเรียกว่ากวาดมอนได้หมด map อย่างง่ายดายเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งสำคัญของอาชีพนี้คือมันมี ซี ซี ที่มีชื่อว่า Pin โดย Pin ตรงเนี้ยมันจะทำให้ projectile damage ของ Tactician เนี่ยทำให้ตัวละครนั้นเนี่ยไม่สามารถขยับได้นั่นเองนะอืมซึ่งรายละเอียด skill เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณโจมตีเป็น projectile อ่ะมันถึงจะติด ซี ซี ที่มีชื่อว่า Pin นะครับผม โดย Pin ตรงเนี้ยมันจะทำให้ monster ไม่สามารถขยับได้ แล้วก็อาชีพเนี่ยมันจะมี skill อีกหนึ่ง skill ที่ บอกว่าถ้า monster ถูก pin แล้ว monster จะไม่สามารถทำอะไรได้เลย ไม่สามารถทำ action โจมตีหรืออะไรได้เลย เรียกได้ว่าตรงนี้กลายเป็นเป้านิ่งโดยชัดเจนนะ ตรงนี้คิดอยู่ว่าถ้ามันสามารถใช้แล้วติดตลอดผมเรียกว่าเป็นความสามารถที่โคตรโกงมากเลยนะ ยิงปุ๊บมอนยืนนิ่งแล้วทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยเรียกว่าเหมือนว่ามอนมันเป็นเป้านิ่งให้เราฆ่าเลยนะ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดมันจะเป็นอะไรที่โกงมากแต่ว่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแน่นอน อันนี้อาจจะต้องลองเล่นอีกทีนึงอันนี้หนึ่งเป็นหนึ่งในอาชีพที่ผมสนใจนะ พอมันมี ซี ซี pin ตรงนี้เข้ามากับไอตัว pin ที่ทำมอนทำอะไรเราไม่ได้อะเออ ตรงเนี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องลองดูนะครับผมสำหรับใครที่อยากเล่นอาชีพที่มีความ safe สูงผมเชื่อว่าอาชีพ Tactician นั้นน่ะน่าจะเป็นหนึ่งในอาชีพที่คุณจะต้องลองเล่น ต่อมานะครับผมจะเป็น Witch นั่นเองนะครับผมจะได้รับคลาสรองที่มีชื่อว่า Lich ซึ่ง Lich นี้จะเป็นอาชีพที่มีพลังควบคุมความมืดและความตาย เพื่อเสริมพลังแก่ตนเอง ในอาชีพเนี้ยใครที่เล่น POE หนึ่ง มาก็น่าจะคุ้นเคยกับหลายๆ skill นั่นเองครับผม โดยความสามารถพิเศษของ skill ที่เห็นได้ชัดคือ ตรงเนี้ยมันจะมี curse หมู่แรงๆเลยที่เรียกว่าเหมือน curse ทั้ง map เลย แล้วก็ตัวความสามารถพิเศษของ Lich อีกอย่างหนึ่งคือ มันสามารถใส่ gem ส่วนตัวได้ คือเวลาเราใส่ gem ตรงเนี้ยมันจะความสามารถพิเศษของมันคือแบบว่ามันจะเพิ่ม status อย่างมากเลยตรงเนี้ยจากในคลิปมันจะเพิ่มความสามารถเพิ่มขึ้น แม้ว่าอาชีพเนี้ยผมอาจจะไม่ได้แนะนำอะไรมากนะ ตรงนี้เพราะว่าคือรายละเอียดต่างๆ มันอาจจะยังไม่ได้บอกมากเท่าไหร่ ตรงนี้อาจจะต้องรอดูอีกทีใกล้ๆวันนั่นเองครับผม ก็เรียกได้ว่าจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเลยก็ว่าได้นะ โอเคครับผมต่อมาสำหรับการอัปเดตของ POE สอง ก็จะเป็นเรื่องของ skill และไอเทมใหม่นั่นเอง skill ใน patch เนี่ยได้มีออกมาใหม่เยอะมากๆเลยนะ เขาบอกว่ามีเป็นร้อย skill เลย แต่ว่าจะมี skill ที่สำคัญที่เห็นแล้วว้าวนั่นคือ Light Spectre อ่า Light Spectre เนี่ยมันจะเป็นการเรียกวิญญาณศัตรูมาช่วยต่อสู้ หรือถ้าใครไม่ต้องการที่จะเรียกมาเพื่อต่อสู้ มันยังสามารถเรียกมาเพื่อช่วย buff ให้แก่ตัวเราเองก็ว่าได้นะ เรียกว่า skill เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน และอีก skill หนึ่งที่เรียกได้ว่าผมไม่ไม่แน่ใจนะว่ามันมีอิทธิพลมาจากเกมเกมหนึ่งหรือเปล่านะ skill นี้จะมีชื่อว่า Summon Loa นั่นเองครับผม มันอ่านว่าโลอาหรือโลอานี่แหละเออ มันเป็นการเรียกเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงขึ้นมาให้เราขี่ เราสามารถใช้สัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วยต่อสู้หรือว่าพาขี่ไปได้นั่นเองนะ จริงๆอ่ะผมคิดว่ามันเหมือนตัว secret ในมอนฮันไวล่าสุดนี้เลยนะ คือตัว feel ใกล้ๆกันเลยอ่า และนอกจากนี้มันก็ยังมีตัว support gem แล้วก็ไอเทมใหม่ๆอีกกว่าร้อยชนิดเลยก็ว่าได้ เรียกว่าตรงเนี้ยโอ้โหหูตาแตกอ่ะส่องกันตาแตกเลยอ่ะต้องมานั่งจัด build ทำ build ใหม่ยาวๆ โดยเฉพาะไอเทมใหม่ตรงเนี้ยผมเห็นนะหลายๆชิ้นน่ะที่เป็นตัว unique อ่ะน่าสนใจมากเลย แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามดูอีกทีนะในรายละเอียดหลักๆ หลังจากที่เกมมันอัปเดต patch ไปแล้วนะ โอเคผมในส่วนที่ สี่ นี้จะมีเพิ่มเข้ามานั่นคือการเพิ่มแผนที่ End Game เจ็ด แผนที่ รวมถึงการเพิ่ม mechanic ต่างๆ ใน map แล้วก็อีเวนต์บางอย่างให้มันดียิ่งขึ้น ก็เรียกได้ว่าในช่วง End Game เนี่ยเราจะได้ map ใหม่เพิ่มอีก เจ็ด map เลยนะ แถมยังมีลูกเล่นต่างๆเพิ่มอีกมากขึ้น ก็อย่างเช่น Amelian Wisp จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่คล้ายๆกับลูกไฟนะครับผมตรงนี้มันจะทำการเสริมพลัง buff ให้แก่ monster ทำให้ monster รอบๆข้างนั้นเก่งขึ้นแล้วตัวมันจะหนีไปเรื่อยๆนะเพราะงั้นเราต้องติดตาม ซึ่งตรงเนี้ยมันน่าสนใจไง มันทำให้มอน monster นั้นเก่งขึ้นแล้วก็ท้าทายมากขึ้น เรียกได้ว่าถ้า monster มันเก่งขึ้นอ่ะสิ่งที่ดีคืออะไร มันมีโอกาสที่จะทำให้ drop ของดีขึ้นนั่นเองอ่าต่อมาก็เรียกว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เปรียบเสมือนการ พี วี พี เลยก็ว่าได้นะ โดยระบบนี้จะมีชื่อว่า Rogue Exile นั่นเอง โดยจะเป็นการนำตัวละครของผู้เล่นต่างๆในเกมเนี่ยมาปรากฏตัวในรูปแบบ เอ็น พี ซี และทำให้เราต่อสู้กับผู้เล่นนั้นนั่นเองนะ มันเป็นกึ่งๆ พี วี พี แหละแต่มันคือ พี วี อี นะ ซึ่ง Rogue Exile เนี่ยอยากจะบอกว่าตัวละครไอ้ตรงเนี้ยมันจะคล้ายๆกับบอสเลย มันจะมี การต่อสู้การใช้ skill ต่างๆเหมือนคนเล่นเลยอ่าตรงนี้เรียกได้ว่า เอ ไอ ตรงเนี้ยมันผมไม่แน่ใจนะว่าเขาจะทำมาดีขนาดไหนนะ ไม่รู้ว่ามันจะยากหรือง่ายขนาดไหน ตรงนี้อาจจะต้องรอดูอีกทีหลังจากที่ patch อัปเดตนั่นเองนะ แต่ว่าเหมือนผมได้ยินมาว่าถ้าตัวโลเอ็กไซเนี่ยมีการใส่ของอยู่เมื่อเราชนะ เรียกว่าจะได้รับของชิ้นนั้นๆมาด้วยนั่นเองนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะ ยังไงก็ต้องรอติดตามดูนะครับผม ต่อมาครับผมกับกล่องที่หลายๆคนไม่ชอบเปิดหนึ่งในนั้นคือผมนั่นนั่นคือกล่อง Strong Box นั่นเองนะ ในการอัป patch เนี่ยมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยจะมีหีบระดับ unique เพิ่มเข้ามานั่นเองนะ ซึ่งใน trailer อย่างที่ผมเห็นนะรู้สึกว่าจะเห็นแค่สองกล่องเท่านั้น แต่ว่ามันยังมีกล่องอื่นๆที่เขายังไม่เปิดเผยนะว่ามันมีเงื่อนไขหรือมันทำรายละเอียดอะไรได้บ้างอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยอาจจะต้องมารอลุ้นอีกทีในการหลังจากที่อัปเดต patch นั่นเองนะ ต่อมาครับผมก็จะมีการอัปเดตเกี่ยวกับตัวระบบ End Game โดยจะมีกลไกใหม่อย่างเช่น Clean the Corruption ตรงนี้จะมาหลังจากที่เราชนะบอสตัว Nexus นั่นเองนะ โดย monster ใน map เนี้ยจะมีทั้ง monster ใหม่ บอสใหม่ๆ แล้วก็เมื่อเราผ่านได้แล้วอ่ะ มันจะมีโอกาสได้รับตัว Fracturing Orb นั่นเอง โดย Fracturing Orb เนี่ยมันเป็นหินที่สามารถใช้ล็อก option หนึ่งอัน โดยการสุ่มนั่นเอง แต่ว่าไอเทมที่จะนำมาใช้ได้นั้นน่ะจะต้องเป็นไอเทม rare ที่มี option ไม่ต่ำกว่า สี่ ช่องนั่นเองนะฮะ ตรงนี้มันถึงจะสามารถใช้ความสามารถของหินนี้ได้นะ ซึ่งหลังจากที่ดูใน trailer จะเห็นว่าเขาได้ล็อกตัวสุ่มได้ตัวบวกสาม Level Minion จากนั้นน่ะเมื่อเขาใช้หินสุ่ม option อื่นต่อไป จะเห็นว่าไอตัวบวกสาม Level Minion นั้นจะไม่มีการเปลี่ยนเลย นั่นคือหลักการใช้งานของหิน Fracturing Orb นั่นเองนะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับการล็อก option หรือ mod นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับผมจะเป็นการปรับเปลี่ยนหอคอย โดยหอคอยในปัจจุบันเนี่ยคุณอาจจะสังเกตว่าหอคอยมันมีเยอะมากจริงๆ โดยพื้นที่หนึ่งอ่ะมันอาจจะมีสามหอคอยแบบติดกันเลย ซึ่งในการหลังอัพ patch เนี่ยเขาจะลดหอคอยลงเป็นอย่างมากอ่าตรงนี้คุณอาจจะถอดใจได้แล้วทำไมลดทำไมอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันมีข้อดีข้อเสียนะ การลดตรงนี้แต่เขาก็ไปเพิ่มส่วนอื่นใช่ไหมผมมองว่ามันโอเคนะ โอเค เรามาดูดีกว่าว่าสิ่งที่เขาชดเชยนั้นมีอะไรบ้างนะ โดยหอคอยเนี่ยเขาจะมีเพิ่มลูกเล่นบางอย่าง โดยจะมีเขียนไว้ว่ามันจะมี option ที่เขาเรียกว่าเพิ่มความสามารถของแท็บเล็ต ผมไม่แน่ใจว่ามันสุ่มไหมหรือว่าจำกัดที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ยเพราะเพราะจากที่ผมเห็นคือเห็นว่ามันมีแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงเนี้ยอาจจะต้องมารอดูอีกทีนะว่ามันจะมีมากกว่านี้ไหมหรือน้อยกว่านี้ไหมนะ ซึ่งความสามารถตรงเนี้ยมันมีผลทำให้แท็บเล็ตที่เราใส่อ่ะมันมีค่า option พิเศษอ่ะคูณสองอย่างเช่นอ่าอัตราการ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเมื่อเราใส่ไปตรงเนี้ยเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ตรงนี้เรียกว่าผมว่ามันโอเคนะ มันทำให้เราสามารถฟาร์มของได้ง่ายขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญหอคอยเนี่ยสามารถยัดแท็บเล็ตได้ถึง สาม ชิ้นด้วยกัน คุณคิดดูอะไรกันยัด สาม ชิ้นน่ะคุณฟาร์มแบบโคตรเพลินเลย แต่ว่าการที่จะยัดชิ้นที่ สอง และชิ้นที่ สาม ได้นั้นน่ะมันมีเงื่อนไขอยู่นะคุณจำเป็นที่จะต้องผ่านหอคอยโดยใช้ศิลานำทางที่มีตั้งแต่ สามถึงหก mod ขึ้นไปไอตัวช่องหอช่องหอคอยในช่องที่ สอง หรือ สาม เนี่ยมันถึงจะเปิดให้เราใส่แท็บเล็ตได้มากขึ้นนั่นเองนะเออต่อมาที่จะปรับเปลี่ยนสำคัญอีกอย่างนั้นคือการตายของผู้เล่นในช่วง End Game จากเดิมอะ map End Game อะถ้าเราตายไปแล้วคือจบเลยใช่ไหมไม่ว่าเราจะมี warp เหลืออีกเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อเราตายคือ map นั้นจะตัดจบไปเลยทันที แต่ว่าในการปรับเปลี่ยนครั้งเนี้ยแม้ว่าเราจะตายไป map ก็ยังไม่หายครับทำให้เราสามารถกลับมาหาของหรือเก็บของใน map นั้นใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งแต่ตรงเนี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดนั่นคือ ยิ่ง mod เราเยอะเท่าไหร่อ่ะ warp ที่จะใช้ได้ตรงเนี้ยมันจะยิ่งลดลดน้อยลง ปกติแล้วอ่ะใครที่จะฟาร์มจริงอ่ะเขาจะยัดประมาณหก mod ใช่ไหมแต่ว่าหก mod ตรงเนี้ยจากในคลิปจะเห็นว่ามันจะมีแค่หนึ่ง warp เท่านั้น ก็เท่ากับว่าหนึ่ง warp เนี่ยคุณจะไม่สามารถตายได้เลยนั่นเองนะ เมื่อตายเสร็จก็คือจบเลย แต่ว่าถ้าใครกลัวตายอาจจะเล่นแบบ safe ยอมลด mod ลงสักหนึ่งอันเนี่ยเพื่อเอาประกันชีวิต ซึ่งมันอาจจะได้มาสอง warp คุณอาจจะมีโอกาสตายได้หนึ่งที แต่ว่าตรงเนี้ยถ้าใครคิดว่าเฮ้ยคุณมั่นใจในของของตัวเองนะ สามารถผ่านได้โดยไม่ตายแน่นอน คุณก็สามารถยัด mod ได้เต็มสูบไปเลยนะ แล้วก็ลงดันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าใครจะตัว adjust ยังไงครับผม ก็เรียกว่า high risk high return นะ เออ ก็สามารถรับความเสี่ยงก็ได้ ก็สามารถไปได้เลยครับผม จัดได้ตามชอบเลยนะ ก็สำหรับเรื่องหอคอยตรงนี้ มันก็จะมีอัปเดตแท็บเล็ตเพิ่มเข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งคือ แท็บเล็ตที่จะทำให้ทุก map กลายเป็นสีฟ้าได้เลย ตรงนี้หมายความว่าไอตัว map สีฟ้าหมายความว่าคือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าน tier map เพื่อเปิดให้มันฟ้าให้เราสามารถผ่านไป map ไอตรงจุดๆนั้นได้ใช่ไหมกลายเป็นว่าตรงเนี้ยถ้าเรามีแท็บเล็ตตรงเนี้ยเราใส่ไปในหอคอยปุ๊บมันจะระเบิดเลย แบบว่าเปิดทุก map เลยเราสามารถจิ้มไปเลยอยากลงที่ไหนที่ไหนตรงเนี้ยมันดีมากๆมันดีคือเราสามารถเดินข้าม map ไปได้เลยนะสมมติว่าถ้าเราเจอหอคอยที่มันมีระยะที่กว้างข้ามแม่น้ำได้เนี่ยคือก่อนนั้นเนี่ยการที่เราจะข้ามแม่น้ำได้เราอาจจะต้องอ้อมไกลค่อยๆผ่าน tier map อาจจะต้องผ่านแบบ ห้าหก map กว่าจะอ้อมได้ใช่ไหมแต่คราวนี้ถ้าเราเปิด map ตรงเนี้ยเราสามารถกดข้ามไปได้เลยทีเดียวนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโคตรดีเลยคุณจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในข้ามน้ำข้ามทะเลอีกแล้วนะเรียกว่าเป็น quality of life อีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆเลยก็ว่าได้นะ และที่สำคัญนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสู้กับพวกบอส Pinnacle อะไรเนี่ยตรงเนี้ยเวลาคุณตายเนี่ยจะไม่เสีย เอ็กซ์ พี แล้วนะเรียกว่าเป็นข่าวดีก็ว่าได้สุดท้ายครับผมที่จะลืมไม่ได้เลยและนั่นก็คือตัวลีกใหม่นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าใครที่รอลีกใหม่นั้นน่ะโอ้โหบอกเลยว่าทุกๆคนผมเชื่อนะว่าทุกๆคนน่ะรอลีกใหม่กันแบบใจจดใจจ่อเลยทีเดียวซึ่งตรงเนี้ยผมก็รออยู่เหมือนกันอ่ะตรงเนี้ยเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนนะว่าลีกใหม่คืออะไรเราจะมาอธิบายให้ผู้เล่นใหม่เข้าใจกันก่อนว่าลีกใหม่คืออะไรทำไมคนถึงตื่นเต้นคนถึงชอบลีกใหม่กันอ่ะลีกใหม่ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันเป็นเซิร์ฟใหม่เลยที่เราจำเป็นจะต้องเล่นเกมใหม่ทั้งหมดคนที่มาใหม่อาจจะงงว่าเอ้ยทำไมคุณถึงชอบคุณถึงชอบเล่นใหม่ตรงนี้อ่ะผมเรียกว่าผมจะแบ่งไว้สองอย่างแล้วกัน ตอบในแง่ดีก็คือก็สำหรับคนที่เข้ามาเล่น POE ใหม่ๆอ่ะเออการที่ได้มาเล่นพร้อมกันกับทุกคนเนี่ยการได้หาของขายของในแบบว่าคนที่อยู่แบบระดับใกล้เคียงอะผมว่ามันขายของง่ายกว่าขายได้สะดวกง่ายกว่านะอะไรเงี้ยหาซื้อง่ายขายง่ายเออและที่สำคัญคุณสามารถเข้าไปเล่นกับเพื่อนได้ เพราะว่าเราเริ่มใหม่กันหมดใช่ไหมตรงเนี้ยคุณสามารถเล่น communicate กับเพื่อนๆช่วยกันอะไรเนี่ยบอกเลยว่าสนุกเออมันเพราะว่ามันเริ่มต้นใหม่เหมือนกันหมดนะแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้แบบ power leveling ที่ให้คนไปช่วยเลเวลแต่ว่าการที่เล่นด้วยกันรู้สึกว่ามันสนุกนะต่อมาผมจะพูดในแบบเทาๆนะครับผมง่ายๆเลยคือ พวก rate ของต่างๆที่เราขายอ่ะมันมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าลีกเก่าอ่ะมันของมันเยอะแล้วใช่ไหมของมันล้นไปแล้วอ่ะนี่คือวิธีการที่ จี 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 ในการทำนั่นคือเปิดลีกใหม่ไปเลย ตรงนี้มันจะช่วยลดของได้นั่นเองนะเรียกว่าให้เรามาทำของในลีกใหม่เนี่ยเพราะของมันจะได้ไม่ล้นจากลีกเก่าเนี่ยแต่จริงๆเมื่อจบลีกไปอ่ะของมันก็จะเข้าลีกเก่าใช่ไหมล่ะของก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากนั้นลีกใหม่ก็เปิดเปิดเปิดตรงเนี้ยมันเลยเป็นเหตุผลที่คนไปเล่นลีกใหม่กันเรื่อยๆนั่นเองนะฮะที่สำคัญของมันราคาดีด้วยแหละ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเป็นสายเทานะก็ลีกใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม เรียกว่าสำหรับการอัปเดตครั้งใหญ่นี้ดูในไลน์แล้วเฮ้ยจริงๆอ่ะมันเยอะกว่าที่คิดนะ ตอนแรกผมคิดว่ามันอัพแค่อาชีพใหม่แล้วก็มีลีกใหม่แค่นี้เอง เรียกว่าประทับใจกว่าที่คิดแล้วก็เสียใจนิดหน่อยแล้วกันนะ ที่มันมีแค่คลาสเดียวมานะ โอเคครับผม ก็เรียกได้ว่าการอัปเดต patch ตัวรุ่งอรุณแห่งการค่านี้ก็เป็นหัวข้อใหญ่เลยก็ได้นะ ที่อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผม แม้ว่าสิ่งที่ผมบอกมาเนี่ยมันอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ผมยังไม่ได้บอกไปแต่นี้ผมเลือกมาเฉพาะอันที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปส่วนสำคัญที่คุณต้องรู้ในการอัปเดต patch POE สอง ครั้งล่าสุดนี้นะครับผมสำหรับรุ่งอรุณแห่งการล่านั่นเองครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมว่าจะเป็นข้อมูลอะไรนะครับผมไปก่อนละ bye